สวัสดีค่ะทุกท่าน อ่า สวัสดีสำหรับช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ วันนี้หนู มีใจมีอะไร มีอันนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมรับดู นี่คือ ที่นี่เรียกหมากกระทกลก หรือภาษาไทยจะบอกว่าเป็นเสาวรสนะคะ มีอยู่สี่หน่วยวันนี้ หนูจะมา อ่ะ กินกันดีกว่า นะคะ ไปหาอุปกรณ์กันเลย ชึบ อุปกรณ์วันนี้ไม่มีอะไรมาก มีตามนี้เลยนะคะ มาค่ะ เรามาทำกินกันเลยค่ะ ผ่าลูกเล็กก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ พี่ตันกินไหม กัปตัน กัปตันกินไหมลูก กัปตัน กินกับแม่ไหมเนี่ย จะกินกับแม่ไหม หืม ลูกแบบฉ่ำๆเลย เหลืองหอมมาก สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับ เดี๋ยว
<laughs> อืม สี่หน่วย สี่หน่วยได้ ขนาดนี้เลย สี่หน่วยได้ประมาณนี้เลยค่ะ เกือบครึ่งถ้วย นี่หนูก็เราปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกได้นะคะ แล้วแต่การ แล้วแต่ความชอบเลย แต่หนูกินไม่เผ็ดกันนะคะ ชิมไว้ อืม นัวนัว <laughs> ทั้งนัว ทั้งหวาน แล้วก็เปรี้ยว หอมหอม อืม กัปตันไม่เสร็จแล้วนะ กัปตัน ของชอบเขาเลยค่ะ ของชอบน้องกัปตันเลย สับปะรด อืม นัวนัว อืม ลองชิมเบิ่งอย่าจับอย่าจับ อืม เป็นยังไง ปรุงปรุงโอเคไหม
ใส่นิด
<laughs> หวานแล้ว รสชาตินี่แหละกินกำลังอร่อยเลย อย่าหวานหลายไม่ได้ เราอย่ากินหวานหลาย แค่นี้แม่ก็ใส่เยอะแล้ว อืม รสชาติต้องให้มีเปรี้ยว นัวๆ แล้วก็หวานหวาน อืม รสชาติมันจะได้เข้ากับสับปะรด ตักเอา ตักเอา อืม เป็นไง มันจะเอารสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ แล้วก็นัวๆ ให้มันครบสามรสนี่ อืม ไม่พูดไม่จา และแล้วก็เป็นของเขา มาแม่ชิมด้วย อืม
ไปก็ ไปแล้ว
เอาไปแล้ว ไม่รอแล้ว น้องเอาไปแล้วนะคะ <laughs> นั่ง นั่งกินอยู่ตรงนี้คือ เขินๆ เพราะว่าของชอบเขาเลย เขาเดินผ่านไปที่ต้น อ่า สับปะรดอ่ะ เห็นตกหล่นมาเขาก็เก็บมา เก็บมา มากองกองไว้ ให้มันได้หลายๆลูก แต่ละวัน พอเอามาแล้วก็เอามาให้แม่เขาปรุงนะ บอกว่าแม่ปรุงอร่อยนะ รอ รอแล้วรออีก รอให้แม่ปรุงให้ วันนี้ทำให้เขาสมใจแล้ว ชอบมากๆ ลูกชายกับสับปะรด ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายนะคะ คลิปวันนี้ก็คือหนูมาทำสับปะรดให้กัปตันทานนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ